สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะรายการณเมืองไทยค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวในสไตล์แบบรัลเลยก็คือเราจะไปท่องเที่ยวกันให้ทั่วเมืองไทยเลยโดยใช้วิธีการบันทึกภาพความทรงจำสวยๆของเรานะคะผ่านกล้องของเรานั่นเองแล้วก็จะถ่ายมาโชว์ให้คุณผู้ชมด้วยวันนี้นะขอย้อนวัยไปเป็นเด็กสักนิดนึงละกันเพราะว่าเด็กเอ้ยเด็กดีอย่างรัลนะคะก็ต้องไปเที่ยวในสถานที่ที่เป็นพิพิธภัณฑ์อะไรแบบนี้นิดนึงนะพิพิธภัณฑ์วันนี้ค่ะที่รัลจะพาไปก็คือบ้านพิพิธภัณฑ์สถานที่แรก อ๋อตรงนี้แน่เลย ค่าเข้าชมเท่าไหร่นะคะ 40 บาท บ้านพิพิธภัณฑ์คือบ้านที่รวบรวมของโบราณควรค่าแก่การอนุรักษ์ต่างๆภายใต้แนวความคิดเก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่า หากเราได้มาเดินชมในบ้านพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะสิ่งที่ได้ก็คือความสุขความทรงจำดีๆในอดีตที่ได้เคยสัมผัสได้หวนกลับมาอยู่ตรงหน้าอีกครั้งในวันนี้คำบอกเล่าของวันนานาวิกมูลภรรยาของคุณอเนกนาวิกมูลผู้ดูแลบ้านพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะสถานที่ซึ่งรวบรวมความทรงจำและของใช้ใกล้ตัวเมื่อวัยเยาว์ บ้านพิพิธภัณฑ์แต่เดิมนะคะชื่อพิพิธภัณฑ์เด็กใช้เก็บของเล่นและสิ่งของวัยเด็กต่อมาคุณอเนกนะคะและเพื่อนๆอาสาสมัครที่มีอุดมการณ์เดียวกันร่วมจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการโดยใช้ชื่อบ้านพิพิธภัณฑ์ค่ะของที่จัดแสดงส่วนใหญ่นะคะมาจากการบริจาคอีกส่วนหนึ่งมาจากการซื้อด้วยเงินรายได้เท่าที่พอมีเพื่อให้มีของแปลกๆมาเสริมให้กับคุณผู้ชมได้ดูของมากขึ้นค่ะเหตุที่มีการจัดทำบ้านพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาก็เพราะว่าเห็นว่าของจำนวนมากเนี่ยถูกทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ในขณะที่เราไม่สามารถหาชมของจำพวกนี้ได้อีกบ้านพิพิธภัณฑ์จึงถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างของความเพียรพยายามรวมถึงความร่วมมือของกลุ่มคนที่รักการสะสมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ได้แค่มุ่งเก็บแต่วัตถุโบราณเท่านั้นสิ่งสำคัญของที่นี่ก็คือเกิดจากความรัก ความศรัทธาในงานของคนหลายๆอาชีพซึ่งมีอุดมการณ์เดียวกันบ้านพิพิธภัณฑ์นะคะปัจจุบันนี้มี2หลังแนวการออกแบบหรือจัดแสดงก็คือกั้นห้องเป็นเหมือนห้องแถวในตลาดนั่นเองค่ะ สถานที่อย่างนี้บ้านพิพิธภัณฑ์จะเปิดแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ เขาเปิดมาจริงๆก็หลายปีแล้วแหละแล้วก็ ช่วงแรกที่เปิดมามีบ้านแค่3ชั้นแต่ละชั้นก็มีการจัดแสดงที่แตกต่างกันออกไปเราพูดถึง ชั้น1ชั้นแรกอยู่ด้านหน้าของรันแสดงว่าเป็นชั้นที่เขาขายของแน่นอนก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเล่น เป็นของเล่นโบราณค่ะของเล่นเมื่อประมาณ40กว่าปีที่แล้ว ห้างสถาพรสโตร์ นี่เป็นโซนของเล่นเก่า เก่าขนาดไหนนะต้องมาดู มีไม่ต่ำกว่า10อะ <laughs> อันนี้เป็นของเล่นโบราณค่ะเขาบอกว่าเมื่อ 2545 ก็ประมาณ18 ปีที่แล้ว อุ้ยจริงๆก็ทันรันนี่หว่าทำไมรันไม่เคยเห็นเลย <laughs> เด็กรุ่นนี้ก็รุ่นเดียวกับเราอะก็สมัยนั้นเขาก็ใช้พวก เล่นพวกรถสังกะสี ของเล่นโบราณต่างๆไม่ทันทันแต่ไม่ได้เล่นแบบนี้ เห็นเป็นอย่างนี้ก็จะบอกให้ว่านิสัยเหมือนผู้ชายมากปีนต้นไม้เก็บลูกตะขบ เคยเห็นปะลูกตะขบสีแดงๆกินแล้วมันรสชาติกรุบๆใครอยู่ข้างบนปลาใส่หัวคนข้างล่าง <laughs> แสบปะ นี่ อันนี้รันทันเอ้ย นี่ ท่าได้เราต้องมีการง้างนิดนึงการดีดลูกแก้วอันนี้ใหญ่ไป นี่ ดีดลูกแก้ว คือในสมัยที่รันเล่นนี่เขาก็จะเลือกลูกแก้วสวยๆกันมาแล้วถ้าเกิดใครดีดโดนลูกแก้วนั้นปุ๊บก็เป็นของเราไป อันนี้เล่นดีดลูกแก้ว ตุ๊กตาอะไรนะตุ๊กตาบาร์บี้เหรอไม่มีไม่รู้จัก ก็อันนี้นี่ใครจำได้บ้างเวลากินนะมันก็จะมีปะแปะแปะแปะ พอจิ้มจิ้มปุ๊บเข้าปากปุ๊บก็ ป๊อปแปะป๊อปแปะอร่อยอร่อย ทันอยู่ค่ะ เข้ามาดูข้างในดีกว่าค่ะ มีอันนึงมีอันนึงนี่อันนี้ของโปรดมองอยู่นานละ เน่ ต้องทันต้องทันต้องทัน หมากฝรั่งบุหรี่ อุ้ย แหวนเพชรละลายอ่ะ <laughs> ตรงโซนนี้ค่ะก็จะเป็นจริงๆมันเป็นสมุดใหม่แหละแต่ว่าเขาทำลายเส้นหน้าปกให้มันดูเป็น ยุคเมื่อ15ปีที่แล้ว20ปีที่แล้ว ซึ่งนี่จำได้เลยอ่ะหนังสือตอนเราเรียนประถมอะไรเงี้ยจะต้องเป็นอย่างเงี้ยชื่อโรงเรียนชื่อชั้นวิชา จะมีอย่างนี้ กอไก่ขอไข่แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป รันเชื่อว่าทุกคนน่าจะพอจำได้ว่า10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยสมุดเรียนของเราจะต้องมีประมาณเนี้ย โรงเรียนอะไรชื่อเลขประจำตัวชั้นนะคะแล้วก็มานีชูใจปิติแล้วรันก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปด้วยนี่ โหเห็นแล้วอยากกลับไปซื้อของมากเลยมีหน้ากาก อุลตร้าแมนด้วยอันนี้ค่ะรันก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปมาฝากคุณผู้ชมนะคะซึ่งก็เป็นรูปที่ถ่ายบริเวณตรงโซนชั้นหนึ่ง หนึ่ง สอง ขึ้นมาชั้น2ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่ย้อนวัยของเรานะคะกลับไปเมื่อประมาณ50 30แล้วแต่เนาะบางช่วงบางเวลาของเขานะแต่ว่าโซนแรกที่เราเดินขึ้นไปชั้น2เลยก็เป็นโซนโรงหนังกำลังฉายเลย ตอนแรกก็นึกว่าจะได้ดูเรือนแพไม่ใช่ รถรางวันสุดท้าย ไม่ทัน รันคนที่จะทันก็น่าจะอายุประมาณน่าจะประมาณ50นะน่าจะ50-60 ปีที่แล้ว
ซ้ายมือเป็น
ป่ะเดี๋ยวรันเลี้ยงหนัง ฉายวันนี้เลย เรือนแพ อ๋อ น้ำท่วมกรุงเทพเมื่อ 2485 จริงๆเมื่อ3 ปีที่แล้วก็ดูได้นะ เข้าไปดู เขามีฉายวันละ3 รอบ
ตรงนี้สี่แยกราชวงศ์ครับ
นั่งนี้ดีกว่า
จะมีทั้งรถลากรถน้ำท่วมถ้าจะใช้น้ำต้องทำวิธีนี้ครับ ถึงจะปลอดภัย การถ่ายภาพ วันสุดท้ายของรถรางของผมนี้ ได้มาสิ้นสุดที่เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า เราเคยได้ยินเสียงรถรางได้ยินเสียงระฆังรถรางเสียงนั้นก็เงียบหายไปตั้งแต่วันที่ 11 กันยายน 2511 ผู้ที่คุ้นเคยกับเสียงรถรางต่างๆคงจะเงียบเหงาไปบ้าง สวัสดีครับ
ไป โซนถัดมาค่ะที่รันพาเข้าไปนะคะก็เป็นโซนในเรื่องของร้านทำผม ชื่อร้านอรุณเกษานะคะก็เป็นร้านทำผมแบบโบราณเขาไม่ได้มีแค่ร้านทำผมอย่างเดียวนะเขามีร้านเสื้อผ้าอยู่ในนั้นด้วย ไปตัดผมกันดีกว่า เฮ้ย อันนี้ใครจำได้บ้าง ว่าเขาเอาไว้หวีอะไร ไอ้ใจ เหาไง เฮ้ย ในรุ่นรันอ่ะรันยังมีนะจำได้ว่าเคยโดนหวีด้วย <laughs> เนี่ยหวีเหา เพราะว่าซี่มันจะถี่มากถี่มากมันก็จะหวี ใครมีเหามันก็จะรูดออกมา พูดแล้วคันหัวเลย <laughs> จริงๆรัลว่า มันไม่ได้ย้อนไปขนาดที่รัลจำไม่ได้นะ มันยังมีช่วงเวลาหลายๆอันที่แบบว่าโอเคมันเป็นช่วงเวลาที่มันยังอยู่ในยุครัลแต่ว่าอาจจะยุคนานกว่านั้นสัก10 กว่าปี ร้านนี้ก็จะเป็นร้านตัดผมด้วย แล้วก็มีการ รับตัดเสื้อสตรีด้วย ปัจจุบันนี้ไม่มีอย่างนี้แล้วเนาะทุกอย่างหายไปหมดแล้ว